ตัวนี้ชั้นบนจะเป็น สำหรับแช่ขายนะครับแช่เย็น ไม่แข็ง สำหรับขายวันต่อวัน นะครับเป็นบานเลื่อนเลื่อนง่ายครับ กระจกไม่เป็นเหงื่อครับจะมีลมร้อนคอยระบายอากาศ ความชื้นไม่ให้เป็นเหงื่อ ครับตัวนี้จะมี อยู่สอง สองแบบครับ คือตัวนี้จะแช่บนอย่างเดียวไม่มีสต็อกด้านล่าง แต่ว่าจะเป็น ห้องเก็บของให้นะครับมีเป็นห้องเก็บของ บ้านปิด แล้วก็จะมีรุ่นที่เป็น ฟีดล่าง นะครับ มีช่องฟิตด้านล่าง คือชั้นบนแช่เย็นชั้นล่างแช่แข็ง สำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เข้าใจนะครับทำไมถึงมีแช่เย็นแช่แข็งคือแช่เย็นสำหรับขายวันต่อวันนะครับ ครับไม่สามารถที่จะแช่ข้ามคืนได้ถ้าแช่ข้ามคืนสินค้าอาจจะเสียได้เพราะว่าความเย็นไม่ถึง อ่าเป็นหมูเป็นไก่เป็นอาหารสดเนี่ยจะต้องมาเก็บในช่องฟรีซนะครับตัวนี้อุณหภูมิลบสิบแปดองศาครับ เสร็จแล้วก็ต้องเคลียร์ทุกวันครับข้างบน ครับผม จะมีสองไซส์ครับมีไซส์ยาว สองเมตร ด้านนี้ แปดสิบห้า แปดสิบ อ่า แปดสิบห้าเซน แล้วก็จะมีสองเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ยาวสองเมตรห้าสิบ อ่าก็มีเหมือนกันครับมีทั้งสต็อก และไม่สต็อก ครับ รุ่นนี้จะไม่สต็อกครับผม แล้วก็ยังมีพวกชาบูบุฟเฟ่นะครับเป็นตู้ชาบูบุฟเฟ่หมูกระทะสำหรับตักขายนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งตู้เกรดสามศูนย์สี่ มีหลายแบบให้เลือกให้เลือกนะครับ ตัวนี้จะมีสีส้มสีเขียว สีส้มสีเขียวก็จะเป็นตัวแช่อาหารสดสำหรับตักขายเหมือนกันแต่ต้องการอุณหภูมิมากขึ้น ตัวนี้ลบได้ถึงสิบ องศา สิบถึงสิบห้า องศา ตัวนี้ลบห้าถึงสิบองศานะครับ ให้ให้ให้ลูกค้าเลือกเลือกใช้มีหลายประเภทนะครับบางทีลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกก็ไม่ต้องการอุณหภูมิที่เย็นมากก็จะเป็นทรงนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็สำหรับพวกอาหารเป็นพวกตับเครื่องในอะไรที่ว่าต้องการความเย็นที่ที่ ที่เซฟ ไม่ให้เขียวไม่ให้เสียเร็วก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นทรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตู้แช่แข็งนะครับตู้แช่แข็งสำหรับอาหารแช่แข็งพวกอาหารทะเลที่เป็นแพ็ค อ่ามาเป็นแช่แข็งก็จะมีเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ ตัวนี้ลบสิบแปดถึงยี่สิบองศานะครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่สองเมตรสิบห้าเซนนะครับ ก็มีหลายแบบหลายรุ่นให้เลือกเหมือนกันแช่แข็ง ครับผม ตัวนี้สองเมตรสิบเซนนะครับ ครับ นอกจากนี้ก็ยังมี ตัว สต็อกนะครับ ตัวสต็อก สต็อกตัวนี้เป็นรุ่นฝายกขึ้นครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน ความยาวครับผม ฝายกขึ้นแข็งแรง ความเย็นหายห่วงครับ ตัวนี้ลบได้ถึง ยี่สิบสอง องศาครับ เป็นเกรด A นะครับ เป็นสินค้าเกรด A ไม่ใช่เกรด B ที่เขาขายกันทั่วไป อันนี้เป็นสินค้าเกรด A รับประกัน ความ แข็งแรงทนทาน แน่นอนครับ สำหรับตู้โมเดิร์น แช่อาหารสด แล้วก็มีประมาณสั่งทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการในลักษณะนี้ครับ อันนี้ลูกค้าสั่งไปแล้วนะครับ รอ รอเปิดร้าน ตอนนี้กำลังตกแต่งร้านอยู่ครับ แล้วก็จะมีตัว ตัวนี้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆหน่อย ชาบูหมูกระทะ ของฝากหมูยอปลาส้ม อะไรพวกนี้ครับ ยาวสองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้ ครับผม เป็นพวกตู้แช่เครื่องดื่มก็มีหลายยี่ห้อครับ ลองมาเลือกดูได้ที่ ร้านตู้แช่เมืองย่าสระบุรีนะครับ ลองมาเลือกดูกันนะครับ มีหลากหลายแบบหลายรุ่น ฮะหนึ่งประตูก็มีครับหนึ่งประตู อุณหภูมิ ศูนย์ถึงแปดองศาสำหรับพวก อ่าเย็นไม่มาก เครื่องดื่มก็ได้ เป็นผักก็ได้นะครับ ตัวนี้ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วเป็นสินค้าเกรด A ที่เรา โอ อี เอ็ม กับโรงงานที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับผมสั่งผลิตให้เรากำหนดสเปคว่าต้องใช้คอมตัวนี้นะ ใช้แผงระบายตัวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยพวก